ฟาร์มโคนมวังม่วง ฟาร์มโคนมวังม่วง ตั้งอยู่ที่อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี บนพื้นที่ แปดสิบ ไร่ ภายในฟาร์มสามารถแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนได้ ดังนี้ หนึ่ง สเปรย์และบ่อฆ่าเชื้อสำหรับพาหนะที่เข้ามาสู่ฟาร์ม สอง ส่วนของออฟฟิศ โรงอาหาร และที่พักพนักงาน สาม ส่วนของโรงเรือน โดยแบ่งการจัดการตามช่วงอายุของโคออกเป็นสี่โรงเรือน ประกอบไปด้วย ลูกโค โครุ่น โครีด และโคดราย สี่ โรงผสมอาหารสำเร็จรูป ที เอ็ม อาร์ ห้า โรงเก็บน้ำเชื้อ ฟาร์มโคนมวังม่วงก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นฟาร์มสาธิตสำหรับเกษตรกรในการเข้ามาเรียนรู้ระบบการจัดการฟาร์มโคนมที่มีมาตรฐาน โคภายในฟาร์มเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่องจากศูนย์วิจัยโคนมปักธงชัย รวมกับน้ำเชื้อจาก เอ บี เอส บริษัทจากอเมริกาที่ได้รับการยอมรับจากวงการปศุสัตว์ทั่วโลก ทำให้ได้สายพันธุ์โคที่เข้ากับสภาวะแวดล้อมในประเทศไทยที่เป็นเขตร้อนชื้น สามารถให้ปริมาณน้ำนมมากและมีคุณภาพ อีกทั้งยังมีโครงสร้างร่างกายที่แข็งแรง ภายในฟาร์มจะให้ความสำคัญกับระบบชีวอนามัย โดยพาหนะทุกคันที่เข้าฟาร์มจะผ่านกระบวนการสเปรย์และบ่อฆ่าเชื้อโรค เพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะไม่นำเชื้อโรคจากภายนอกเข้ามาสู่ฟาร์ม เพื่อกระบวนการจัดการที่มีประสิทธิภาพและได้ผลผลิตที่สูง ฟาร์มโคนมวังม่วงได้แบ่งระบบการเลี้ยงโคนมออกเป็นสี่โรงเรือน ซึ่งจะแบ่งตามช่วงอายุของโคภายในฟาร์ม โดยโคทุกรุ่นจะถูกเลี้ยงด้วยอาหารผสมสำเร็จรูป ซึ่งผลิตจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพในอัตราส่วนที่เหมาะสมระหว่างอาหารข้นและอาหารหยาบ ควบคู่ไปกับอาหารคุณภาพจาก ซี พี ซึ่งผ่านการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้โคมีสุขภาพแข็งแรง ได้น้ำหนักตามมาตรฐาน มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ของโคในแต่ละช่วงอายุ ในโรงเรือนลูกโค ช่วงอายุแรกเกิดถึง สาม เดือนแรก จะเลี้ยงในกรงยืน เพื่อเป็นการฝึกให้ใช้กล้ามเนื้อ ควบคู่ไปกับการให้นมน้ำเหลือง และอาหาร ซี พี เก้าเจ็ดสาม จี เอ็ม ซึ่งจะทำให้ลูกโคมีกระดูกและกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีโครงร่างที่ดี และหย่านมได้เร็วขึ้น นอกจากนี้อาหาร ซี พี เก้าเจ็ดสาม จี เอ็ม ยังมีส่วนช่วยในการกระตุ้นพัฒนาการของกระเพาะหมัก และทำให้โคกินอาหารได้เร็วขึ้นอีกด้วย เมื่อลูกโคอายุครบ สาม เดือน มีเกณฑ์การเจริญเติบโตตามมาตรฐาน ก็จะถูกนำมาอย่างโรงเรือนโครุ่น โครุ่นในช่วงอายุ สามถึงหก เดือน จะเลี้ยงด้วยอาหาร ซี พี เก้าเจ็ดสอง ที่มีคุณสมบัติช่วยพัฒนาเซลล์กลั่น สร้างน้ำนม โครุ่นอายุมากกว่า หก เดือนขึ้นไป จะเข้าสู่วัยโครุ่นพันธุ์ ในช่วงนี้จะเลี้ยงด้วยอาหาร ซี พี เก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งจะเน้นพัฒนาการของเต้านมและระบบสืบพันธุ์ ให้มีความพร้อมสำหรับทำการผสมต่อไป โครุ่นที่เติบโตตามเกณฑ์มาตรฐาน มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สามร้อยหกสิบ กิโลกรัม ก็จะถูกนำมาผสม เมื่อตั้งท้องได้ เจ็ด เดือน ก็จะถูกย้ายเข้ามายังโรงเรือน โคใกล้คลอด หรือโคดราย ในระยะโคดราย จะเลี้ยงด้วยอาหาร ซี พี ศูนย์ศูนย์ห้า ดี เอส และ ศูนย์ศูนย์ห้า ดี ซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกันโรค คีโตซีส และไข้น้ำนม ลดอาการเต้านมบวมน้ำ กระตุ้นการสลายแคลเซียมจากกระดูก อีกทั้งยังช่วยป้องกันรกค้าง และทำให้มีความสมบูรณ์ภายหลังคลอด เมื่อเข้าสู่ระยะรีดนม โคนมจะถูกย้ายเข้ามาสู่โรงเรือนโครีดนม ซึ่งเป็นโรงเรือนระบบ อี แวป มีการควบคุมสภาวะแวดล้อมที่ช่วยส่งเสริมการผลิตน้ำนมของโคให้มีประสิทธิภาพ ในระยะนี้จะมีการให้อาหาร ซี พี ศูนย์ศูนย์ห้า สองหนึ่ง และ ศูนย์ศูนย์ห้า หนึ่งหก ที่จะช่วยในการเพิ่มปริมาณและความคงทนในการให้น้ำนม พร้อมทั้งลดปัญหาคีโตซีสหลังคลอด ในส่วนของโรงเก็บน้ำเชื้อ ฟาร์มโคนมวังม่วง จะมีการเก็บน้ำเชื้อคุณภาพของโคพ่อพันธุ์ จากศูนย์วิจัยโคนมปักธงชัย เพื่อส่งเสริมให้แก่ลูกค้า โดยจะถูกบรรจุลงในหลอดที่มีขนาดใหญ่ ใช้งานง่าย มีปริมาณน้ำเชื้อที่เยอะ ซึ่งบรรจุลงในถังคุณภาพสูง สามารถรักษาคุณภาพน้ำเชื้อที่ส่งถึงมือลูกค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผลผลิตน้ำนมที่ได้จะถูกส่งไปอย่างโรงงาน ซี พี เมจิ เพื่อผลิตเป็นน้ำนมพาสเจอไรส์คุณภาพ กระจายสู่ผู้บริโภคตามท้องตลาดอย่างทั่วถึง ด้วยสายพันธุ์โคนมที่มีประสิทธิภาพในระบบการจัดการที่มีมาตรฐาน ควบคู่กับอาหารคุณภาพจากบริษัท ซี พี เอฟ ฟาร์มโคนมวังม่วง มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตน้ำนมคุณภาพ เพื่อสุขภาพพลานามัยที่ดีของประชาชนต่อไป